สวัสดีครับ วันนี้บ่าวต๊อบจะพาเพื่อนๆมาทำเห็ดหอมน้ำมันหอยกันครับ สูตรนี้เข้มข้นมากๆ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลย จะเป็นเห็ดหอม 100 กรัมนะครับ เราจะตัดส่วนขาของเขาออกประมาณครึ่งต่อครึ่ง เพราะส่วนนี้จะแข็งมาก แต่เพื่อนๆท่านไหนอยากเก็บขาไว้ เราสามารถนำไปล้างน้ำทำความสะอาด แล้วไปซุปแป้งทอดกรอบๆได้นะครับ ส่วนดอกถ้าเป็นดอกเล็กเราจะผ่า4 ถ้าดอกใหญ่มากๆเราจะผ่า6นะครับ พอเราหั่นเห็ดหอมเสร็จแล้ว เราจะนำเขาไปลวกในน้ำเดือดประมาณ 2-3 นาที พอลวกเสร็จแล้วเราก็เทใส่ตะกร้าให้สะเด็ดน้ำ แล้วนำไปน็อกน้ำแข็ง สีสันของเขาจะได้สดใสครับ เวลาที่เราไปผัด แครอทเราจะตัดเขาออกมานิดนึง แล้วก็หั่นเป็นแว่น ประมาณ 8-9 แว่น ต้นหอมเราจะหั่นเป็นท่อน แล้วก็จะมีกระเทียมสับ แล้วก็แป้งมัน แล้วก็นำน้ำสะอาดลงมาละลายไว้ แล้วเราก็นำเห็ดหอมที่เราน็อกน้ำแข็งไว้ มาล้างน้ำแข็งออกแล้วใส่ถ้วยไว้เลยครับ ตั้งกระทะเติมน้ำมัน แล้วนำกระเทียมสับลงมา ผัดจนกว่าเขาจะมีกลิ่นหอม พอเขาเริ่มหอมแล้วเราก็นำเห็ดหอมที่เราลวกไว้ลงมา ตามด้วยแครอท แล้วก็ผัดให้เห็ดหอมของเรามีความหอม แล้วเราก็เติมน้ำเปล่าลงไป 100 กรัม แล้วเราจะมาปรุงรสกันเลยครับ เราต้องจะปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำตาลทรายขาว แล้วก็พริกไทยป่นครับ แล้วเราก็ผัดให้เครื่องปรุงของเราละลายเข้ากัน พอเครื่องปรุงของเราละลายเข้ากันแล้ว เราก็นำแป้งมันที่เราละลายน้ำไว้ลงมา แล้วเราก็ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเข้มข้น พอเขาเข้มข้นได้ที่แล้ว เราก็นำต้นหอมหั่นท่อนที่เราเตรียมไว้ลงมา ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ แค่นี้เพื่อนๆก็จะได้เห็ดหอมน้ำมันหอยที่เข้มข้นแบบนี้แล้วครับ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้ครับ เพื่อนๆสามารถไปทำรับประทานได้นะครับสำหรับสูตรนี้ครับบ่าวต๊อบบอกเลยครับเข้มข้นมากๆครับ